สวัสดีครับผมพบกับผมเศษ ชาแนลนะครับเนาะ วันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศ ฝนตกครับพี่น้อง ตกอีหลีตกเบิดมือเบิดเว้นตกจดอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย ตกซุมื้อ มื้อนี้ตกละสามรอบพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าตกแห้งคักเบิ่งพุ่น ตกแห้งแห้ง จังว่าเฮ็ดจั่งใดสิบ่ท่วมมาบ่อั่นข้าวน้ำสามปลาผู้ลางคนกำลังหว่านนะพี่น้อง เบิ่งพุ่น ตกแห้งอีหลี มื้อนี้ตกอยู่สามรอบครับผมมื้อนี้ เขาว่าพายุมันเข้านี่ล่ะ เขาว่ามันเข้าฮอดวันที่สิบนี่มันสิ จั่งใดนี่มันสิออกเอาง่ายบ่นี่มันตกซุมื้อเอาโลดพี่น้อง เบิ่งพุ่น ลมแรงขนาดเด้พี่น้องเบิ่งดีดี พุ่น ตกคักตกแหน่ ตกซุมื้อบ่แม่นเว้าดอกตกสามมื้อมานี่ตกตกซุมื้อเลยครับ สามมื้อมานี่บ่บ่มี อันนี้เลย ตกแรงพร้อมครับ สิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นดอกพี่น้องอั่น ผู้เพิ่นกำลังหว่านข้าวหว่านน้ำข้าวบ่ทันขึ้นเนี่ย มีน้ำลงมานี่โอ้ยแต่ละต้นพี่ละต้นน้องคือกันเดะเนาะครับเนาะ เบิ่ง ตกแรงขนาดเลย อันผู้เพิ่นหว่านก่อนที่ว่าอั่นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ไคแหน่อยู่ อันบักหอยก็แฮ่งแต่หลาย อันผู้เพิ่นหว่านกำลังหว่านมื้อสองมื้ออั่นข้าวบ่ทันขึ้นนี่ติ เฮ็ดจั่งใดมันแต่ละต้นนะแท้ เบิ่งมันตกแรงจั่งใดครับผมเบิ่ง ลมก็ลมนะครับผม เออ พู้นเบิ่ง ไปไสมาไสบ่ได้เลยครับผมช่วงนี้ อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลย ออกข้างนอกบ่ได้เดะโอ้ยแรง ลมแรงอยู่เดะครับผมเบิ่ง อันไคแหน่อั่น ของแม่ผมเลา เลาหว่านอั่น ได้ใหญ่เติบนะครับเบิ่งโอ้ยลมแรงนะครับเบิ่งพู้น โอ้ มื้อนี้ตกแล้วสามรอบ เงือดหลาย โอเคเนาะครับผมโอเคเนาะแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับเด้อสวัสดีครับ